บ่ดีดอกเขาว่า
ครับครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับอ่าอยู่นำพี่สิงห์ครับอ่ามื้อนี้
เดินทางกลับ
อ่า สิเดินทางกลับครับอ่าก่อนสิเดินทางกลับนั่นก็กินข้าวนำพี่สิงห์ก่อนครับช่วงเช้าๆนี่ครับพี่สิงห์
เด้อ
เลาสิกลับแล้วครับเออ <laughs> หลังจากที่อยู่มาสองมื้อครับช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ <coughs> นอนค้างคืนอยู่นี่ครับ อ่าพี่สิงห์ก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำดีมากครับวันนี้โอ้ย มื้อนี้อั่น สิเดินทางกลับมื้อนี้ครับนี่ผมก็สิกินข้าวนำเพิ่นซะก่อนครับเพิ่นเอิ้นกินข้าวนำ ครับ
มากินข้าว
อ่าผมก็สิขับมอไซค์กลับบ้านครับกลับ
ถึงเงิน
พู้นล่ะครับแถวยางตลาดบ้านผมล่ะเส้นทางกาฬสินธุ์ ครับเราก็สิกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วก็จั่งสิค่อยกลับนะครับ
หืม รุดเลยนะ
หมกอิหยังน้อพี่
หมกปลา
ปิ้งไส้กรอกทอดปลาครับปิ้งไส้กรอกหมู
อืม
ต้มงัว
ครับอืม หมกปลาลาบก้อยที่ก้อยที่เหลือที่ที่มาคั่วอือ
หมกปลา อ่า แม่งกินมือคือแล้วมาขัว
กินมื้อมาคั่วครับอืม
อืม
อืมเข้าท่า มาเด้อมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าพี่สิงห์ดูแลดีมากครับ สองมื้อที่ผ่านมานี่ ครับ เริ่มออกมาแต่วันศุกร์แม่นบ่พี่สิงห์ วันศุกร์มา
อืมอืมอืม
มามาแต่วันศุกร์
อืมมันสุก
ครับ ก็ นั่นครับขี่รถมอไซค์มา
เอ้ย ยังวะ
แม่นตั่ว
วันเสาร์
วันเสาร์
อืมอ่านมาวันเสาร์
เพิ่นมา เออวันเสาร์อ๋อ
อืม
ยามมื้อแลง
อืมเสาร์ยังมาแรง
ครับครับอืม ครับ
ไปตกปลาแล้วก็
อืม
กลับมาเฮ็ดเมนูเนื้อเฮ็ดหยังกิน
อืมอืม
นอนสองคืน
อืม
อืม ครับ
อากาศ
ปลากระแสคือเก่าไปปลา
อากาศดีอยู่ เจ้ารุ่นก็สิมาอีกครับท่านผู้ชมเนาะพี่สิงห์เนาะเพิ่นก็สิมาให้ผมเฮ็ดคอมพิวเตอร์ให้สอนคอมพิวเตอร์
อืม อืม
ครับ อืมเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อ
โน้ตบุ๊ก
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ครับ แต่ว่าก็จักสิแม่นมื้อใด <laughs> บอกบ่ถูกครับ อืม
โน้ตบุ๊กมาก่อน
ครับ อืม อืม กับข้าวมื้อนี้เพิ่นแซ่บอยู่ครับ กับข้าวกับน้ำโอ้ อืม
แต่เพื่อเก่า
เนาะ
แต่เพื่อเก่ามา
ฮะ
แต่เพื่อเก่าปะ
แบบคือเก่า แบบหลายกว่าเก่านะ <laughs> มันคือว่าคือเก่า
อืม กินกินให้อิ่ม
แบบเพิ่ม
จะได้มีแรงสู้งาน
งานเฮ็ดขยันเด้อจะไปกินเหล้าช่วงเฮ็ดงานเด้อ ไอ้เราช่วงเฮ็ดงานนี่บ่ได้เด้อบ่ได้มาเด้อเจ้า
บ่ให้กินแล้วเศร้ากินแล้ว
อืม
ครับ
เทศกาลยังกิน
มีงานดีแล้ว ช่วงฉวยโอกาสเฮ็ดรถ ของอ้ายอะ อยู่บ้านก็บ่ค่อยได้เงินหลายเท่าเพิ่นดอก เขาจ้างให้ห้าสิบหกสิบบาทค่าละร้อยก็บ่คุ้มแม่นบ่พี่สิงห์ ที่แถวบ้านผมอะ
อืม
เจ้าได้ เจ้าเฮ็ดงาน ได้สามร้อยเจ็ดโมงฮอดห้าโมงแลงอะ
อืม
ครับไหนสามร้อยคุ้มแล้ว
บางมือก็บ่ฮอด
ฮะ
บางมือก็บ่ฮอดห้าโมง
บ่
อืม
เฮ็ดงานบ่ายสองบ่ายสามก็กลับแล้ว
มันเจอกับบ่ายสามกลับแล้ว
โอ้โอ้บ่ายสามกลับโอ้มันก็มันก็ดีปานนั้นตัวนี้
แล้วแต่
กูจะไปหน้างานครับ
แล้วเร็ว
เก้าโมง
อืม เออก็ดีแต่ว่า
เก้าโมงหาเรื่องมือไปซื้อของ
เอ้า
บ่ได้เฮ็ดงานช่วย
สิบโมง
อืม อืม
ไอ้บ่ได้ฟิกตายตัวว่าของงานแปดโมงเลิกห้าโมงตรงบ่แม่น
อืม
เอานี่ อยู่แบบพี่น้องก็คืออยู่นำกันไปเลย
ครับ
ไอ้ผ้าเขาจักโมงก็เลยเฮ็ดตอนนั้นน่ะ
ครับ อืม
บางเทื่อสามโมงเลิกแล้ว
ครับโอ้ ดีตอนนี้เนาะอืม วันเลิกบ่ายห้าโมงจ้ะ
อืม
บ่
อืม
ถามมอดเบิ่งเด้อ
เทื่อกะเที่ยง
อืม
ถามมอดเบิ่งมันหยัง
อืม
อีเทื่อกะสิบโมง
อืม
ถ้าเรื่องมือกับเที่ยงกลับเลย
อืม
โอ้ก็ดีแต่ว่า <laughs> พอเฮ็ดได้แล้วเนาะ <laughs> มันคนอื่นก็คือสิบ่ได้รับมาสิรับแต่ไอ้มอดผู้เดียวมาพี่จริง <laughs> ซอยเดียวเราก็ เฮ็ดหลายคนบ่ได้หรอก
ระบบงานเป็นคือ ตาม
อืม
แล้วก็ไปแล้วไว้กับเป็นคือ
บางเทื่อไปหลังใดแล้วนี่ก็กลับเลย
เนาะ
อืม อืมเป็นจังซั่นว่าติ
พี่สิงห์น่ะเหลือตูนมอดเลยอยากให้มอดกลับมาเฮ็ดงาน
อืม
เฮ็ดตัวใหม่
อืม
กลับไปก็ต้อนรับ เอฟ ซี ก่อนด้วย
<laughs>
กินเหล้าเป็นหมู่เพิ่นก็
เออ
มาหาอีกบ่
เออ ก็สิมาหาเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล
ยังเห็นผมกลับไปแท้เราก็สิมาล่ะ
อ๋อ
หมอนั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวก็ไปขอต่อเสียบปลั๊กไฟบ้านผมคือเก่า เสียงลงเสียงไฟ
มันผ่อนคลายนะ
จานมาเร็วจานเร็ว
อืม
ผมก็เก็บค่าไฟของเราอยู่หรอ ไปนอนเล่นอยู่หยังว่าคิดอยากเราก็ใช้ผมซื้อเหล้าอะ ครับแบ่งให้ผมใช้สามสิบสี่สิบบาท <laughs> ค่าไปซื้อเหล้าให้
อืม เอากินเลยเด้อ ไก่พ่อเลย
เอ้า กินไว้อะพี่สิง
พ่อได้กินข้าวบ่หลายหรอก กินทำนี่ก็ยังอ้วนอยู่บ่เท่าอยู่พี่จุพี่ตุ้ยอยู่
อ่ะอืม
เขา กิน
ใส่กินข้าวบ่หลายเลย ข้าวแลงเนี่ยมือเนี่ยมือแรงมันก็ถามหมอดเราเนี่ย
ครับ
ถ้าพี่เดียว ไอ้กินข้าว
ครับอืม
หายป่วย
กินข้าวบางมื้อกินข้าว มื้อละทัพพี่
อืม
อยู่
ครับ
แต่มอดนี่สองถ้วย
อืม
สองรอบว่าอยู่ เลิกมากินลงมาอยาก
สองถ้วยบ่พอ รอบเลิกอีก
เขาย่างก็ ลงมาเติมก่อน
นี่กินข้าวของสิมันเหลือเอาไว้หลังตู้
อยู่ปุ่นมีแป้ง
เด็กๆมอดกับมาดมอดกับมาดหากินยังก็
บ้านใช้ฝนตกก็ได้เอาแป้งไปบ่ เอาไป ติดอยู่
เอา ยังบ่เบิดติ
ยังเอาไว้ใน เบาะรถ
อัน ตายังบ่เบิดแกะบ่เบิด
อ่าเอาไว้หนึ่งเดี๋ยวผมเอาไว้เอง
ใส่ถุงไว้เด้อ ปลาได้กับเขาไปกินพร้อมโอ้ยมันจะดีจังไดอันเลย
อืม
เนี่ย แบ่งปลาไปให้อัน ไว้จะทอดกิน
อืม
เนาะอันเนี่ย
งานครับ
โอ้ยแดดเดียวย่างดี
ครับ
ใส่ถุงไว้เดี๋ยวมันมีอีกอยู่ใส่ถุงไป นี่ อันนี้ก็ ปลาสม นี่ เฮ็ดปลาสมไว้แบ่งอันไปกินอยู่บ้าน
เอามาเจ้าลูก
มากินข้าวจะก่อนแล้วมามามานี่มา มานี่ มาพี่แล้ว มา เดี๋ยวเอาข้าวจะก่อนไง
ลงมาลงมา
อันไหน
ไม่
อันนี้ เรือมันไปเด้อ อีกนี่อันเจ้าไป เออ อีกนี่หมดจะไปกินอยู่หน้างาน แยกคนละกระติกหนึ่ง คนละหม้อ เดี๋ยวไอ้เฮ็ดไอ้ปูกระเบื้องอยู่หลังเอ่อในหม้อแล้วก็เดี๋ยวไอ้เขาไป เขาไปหับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเตลิดไป
มันบ่น่าสิโดนดอกคิดว่า
เครื่องมือพุ่นแล้ว เที่ยงพุ่นแล้ว
เป็นไร กัน
โอ้ โอ้นั่นไปนำเลย
กินไปเลย
พอดีเดี๋ยวก็เอากอกเลย
อืม กินข้าว
หมดกิน ทางก็
หากินข้าวเนาะ
เรื่อยๆเอาแก้วกินน้ำมา ไปเลี้ยงบอลลงมา
กินที่อิ่มนั้น
ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สิงห์มากๆครับที่เพิ่น ดูแลอย่างดีครับ ครับ ครับมื้อที่ผ่านมาครับ มื้อนี้ผมจะกลับบ้านแล้ว <laughs> พี่สิงห์ก็ไปเฮ็ดงานครับ
อืม
ไปเฮ็ดงานเนาะพี่เนาะ
ออกงานครับ
มื้อนี้เขามื้อนี้เขางานไปแต่เช้า ผมก็สิกลับบ้านคือกันนะ
เดินทางปลอดภัยน้อง
ครับผมก็พี่มอดเราก็อยู่นี่แหละบ่า เรามาเฮ็ดงานเทื่อนึงแล้วผมจะกลับบ้านผู้เดียวครับ ขอบคุณที่เพิ่นเอาให้ครับโอ้ขอบคุณหลายๆ
ไป ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันขอบคุณครับพี่ครับครับขอบคุณหลายๆ พอได้ช่วยกินน้ำครับ <laughs> กลับบ้าน พอได้เติมน้ำมันด้วย <laughs> ขอบคุณ พี่สิงห์มากๆครับกับแฟนเพิ่นครับเอ่อที่เลี้ยงดู
อืม
ที่ผ่านมาครับ
มันเครื่องได้ล็อกบ่น่ะ
อันเที่ยวหน้า ก็มีหยังก็สิถ่ายเบิ่งคือเก่าแหละครับแต่มาเล่นนำเพิ่นก็ได้ คิดว่าสิมีโอกาสอยู่เนาะพี่สิงห์เนาะ ครับผม อืม ครับเดี๋ยวเบิ่ง ได้ก็สิถ่ายเบิ่งอีกครับ อืม ขอบคุณสำหรับเรื่องของอาหารการกินนำพร้อมครับขอบคุณพี่สิงห์
น่าจะมาเล่นน้ำไว้
กับแฟนเพิ่นมากๆเพิ่นเอาให้ครับพวกส้มปลาพวก ไอ้ปลา
แฮะ
แดดเดียวปลาแห้งครับเพิ่นให้ผม
มามา
ไว้ไปทอดกินครับเดี๋ยวจั่งใดก็สิรีวิวทอดให้ท่านผู้ชม เบิ่งอยู่ดอกจะสิเฮ็ดกินให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ดอก <laughs>
มีผู้สาวมากอะมาลำไหนอัน
ว้ายว่าไปทั่วที่ นี่ผู้สาวจะเข้าไปเรียนในมอขอแล้วผม
ห้อง เด้อ
<laughs> ไปเรียนสาวฟังพยาบาลแล้ว
ให้นั่น เด้อ นั่นละสอนมานำตัว
สาวอันนั่นนี่พี่สิง
ถ้าถ้ามาเที่ยว
พยาบาลศาสตร์ <laughs> ตะกี้เขาไปเรียนได้ผมไปเรียน <laughs> ไปได้ เฟซเขา <laughs> ขอบคุณหลายๆครับที่ ที่รับชมครับ